สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะขอจัดแต่เช้าหน่อยเถอะค่ะพี่น้องค่ะเวลานี้เวลาเจ็ดโมงกว่าของประเทศสวีเดนเช้าเช้าเป็นเวลากาแฟค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้ขออนุญาตตอบตามที่ขึ้นหัวข้อเลยค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยยังยืนยันว่าเปิดช่องมาสองปีกว่าจัดพวกสัมภเวสีพวกโรคจิตบกพร่องพวกนี้ตั้งแต่คลิปแรกเลยเมื่อสองปีกว่าที่แล้วนะคะฉะนั้นก็คือช่องนี้ปราบพวกปึกพวกนี้ล่ะค่ะปราบมารปราบสัมภเวสีพวกนี้ล่ะค่ะเราไม่ไประรานนะแต่คุณเขียนมาเราต่อไปคุณขอมาเราจัดให้ถือว่าแฟร์ๆไม่โกงเพราะว่ามันเป็นงานถนัดยืนยันนะคะเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่เองในการที่คุณขอมาเราจัดให้แล้วก็คุณเขียนมาเราต่อไปก็ถือว่าแฟร์ๆไม่โกงอ่านเจอพอดีอย่างที่ว่าล่ะค่ะเม้นมาต่อไปมาฟังแม่ตอบนะจ๊ะนะจ๊ะอีมธุรี แล้วก็อี Thara บักหรืออีก็ไม่รู้นะคะก็คือมัดรวมกันแล้วกันสามตัวนี้นะจ๊ะอาเจอหม่อมแม่หน่อยแล้วก็อีสุดท้ายณใหม่เอี่ยมเนี่ยชื่อติ๋วติ๋วแล้วก็อีสองตัวสองตัวข้างหน้านี่ก็ เพิ่งคอมเมนต์มาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่แหละค่ะแล้วก็หม่อมแม่เจอพอดีเพราะว่ามีการ report ทาง YouTube มีการ report ขึ้นมาว่ามีคนนี้คนนี้คนนี้เขียนหามึงเด้อประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือเป็นการที่หยิบยกคอมเมนต์มาตอบก็ถือว่าแฟร์ๆไม่โกงมีการตอบใต้คลิปแล้วล่ะค่ะตอบธรรมดาโลกไม่จำมันอาจจะไม่มีใครได้ยินแล้วก็อาจจะไม่ได้มีใครได้ไป recheck ในการว่าเขาเขียนอะไรอย่างไรถ้าหม่อมแม่นี่นะคะพี่น้องขาเปิดช่องมาสองปีกว่าปราบสัมภเวสีอย่างอีสามตัวที่เขียนมาชุยๆที่เขียนมาพล่อยๆแบบนี้นะคะหม่อมแม่นี่ปราบมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะคะตายไปหมดแล้วแต่มันก็ยังมีกระหลอมกระแหลมก็ไม่เป็นไรถ้าอ่านเจอแล้วก็ถือว่าเอาขึ้นมาตอบก็เป็นปกติอยู่นะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังกับพี่น้องคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าหม่อมแม่มีการอ่านเ, เจออะไรอย่างไรเอาแค่สามคนเป็นตัวอย่าง อ่ะมาฟังนะอีก็มีเขียนมีเขียนบอกใต้คลิปแล้วแหละว่าโอเคมาฟังแม่นะเดี๋ยวแม่จะขึ้น คลิปต่อไปนี่แหละมาฟังแม่นะจ๊ะ อ่ะมธุรีมธุริอ่ะนะคะพี่น้องขาอ่าชื่อมันน่ะนะคะก็ไปเซ็กโปรไฟล์แล้วล่ะ มันก็เป็นหมูหมากาไก่คือเป็นผีสางเทวดาพวกบ่มีตัวตนนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเก่งจริงก็เอาชื่อนามสกุลจริงมาเพราะว่าหมอแม่ไม่ได้ทำอะไรหมอแม่แค่ตอบแต่อยากตอบให้มันถูกตัวถูกคนเรียกชื่อให้มันถูกคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อมาให้อะไรสีกันออกมาแล้วแล้วก็ตั้งชื่อให้อย่างเอาชื่อนั้นมาเข้าใจบ่เออแล้วก็เหตุการณ์นี้มันก็คงจะเป็นการแบบ ไปเขียนคนอื่นอยู่หรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่คนอื่นเขามีมารยาทเขา เป็นผู้ดีพอเขาก็เลยไม่ได้โต้ตอบแต่เผอิญมาเจอหม่อมแม่หม่อมแม่อ่านเจอพอดีอ่ามาฟังแม่ตอบอ่ะมธุรีเขียนว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะติเตือนได้แต่ควรใช้คำพูดให้เกียรติคนอื่นให้เกียรติ ให้เกียรติคนที่คุณกำลังวิพากษ์วิจารณ์ด้วยค่ะใช้สมองนิดนึงอ่ะอีนี่คนแรกอ่ะอ่านทีเดียวเลยนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าพยายามที่จะให้มันอยู่ในสิบ ในแปดถึงสิบนาทีค่ะพี่น้องค่ะอ่ะอีบักที่สองหรืออีหรือไม่รู้ทารานี่นะอันนี้เขาเอิญวิจารณ์วิเคราะห์เด้อเขาเอิญว่าเว้าพื้นภาษา อ่าภาษากสิว่าชาวบ้านข่อยกสิบ้านตัวกสิมันเขียนบ่ถูกภาษาชวนเพิ่นว่าภาษาชวน ชาวบ้านเพิ่นกสิว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะภาษาชวนก็ว่าเสือกเรื่องของคนอื่นอยากนำเขาไปเบิดเขาไปขอข้าวบ้านเจ้ากินอยู่ตีย่ายเถ่าเกิดมาเถ่าถิ่มซื่อๆทิมเพิ่นว่าน่ะนะกับพี่น้องค่ะอ่ะก็เข้าใจได้นะเกิดมาเถ่าถิ่มซื่อๆอ่ะก็พอเข้าใจได้แล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อหนึ่งนาทีที่ผ่านมานี่แหละชื่อติ๋วติ๋วอีติ๋วติ๋วนะจะเอามาฟังแม่นะวิจารณ์คนอื่นพอคนอื่นวิจารณ์กลับดิ้นไปทำไมคะคือหลังจากที่ตื่นมาตะกี้ตะกี้นะพี่น้องนะตื่นมาแล้วก็มาอ่านเจอคอมเมนต์ไอ้สองตัวมธุรีกับทารานั่นแล้วก็มีการเขียนต่อไปภายในครึ่งวินาทีมันก็ติ๋วติ๋วก็ตอบมาอาดิ้นกันใหญ่นะจ๊ะอ่ามาเจอหมอแม่อาจจะหมอแม่ก็บอกว่าเช็คประวัติหมอแม่นิดนึงกับการตอบคอมเมนต์น่ะนะคะถ้าคอมเมนต์มาถูกโตถูกตาต้องใจหมอแม่หมอแม่ตอบขึ้นไปที่แบบนี้แหละค่ะนั่นมันเป็นงานถนัดแล้วก็มีการตอบติ๋วติ๋วไปแล้วตรงไหนที่บอกว่าหม่อมแม่ดิ้นล่ะจ๊ะมันเป็นงานถนัดอันนี้ย้ำนะคะมันเป็นงานถนัดหม่อมแม่ถ้าหมอแม่อ่านเจอถ้าอ่านไม่เจอก็รอดพวกเมืองเมืองไปก็แล้วกันแต่ถ้าหมอแม่อ่านเจอก็ขึ้นมาตอบแบบนี้ไงติ๋วติ๋ว อืม วิจารณ์คนอื่นพอคนอื่นวิจารณ์กลับดิ้นไปทำไมก็คือมาดามในตอบไปนั่นแหละค่ะพี่น้องขาตอบสองตัวข้างบนนั่นแหละ ก็เลยเหยียบของอีติ๋วติ๋วเพราะว่าตอบมาเมื่อ ถ้าถ้ารวมตอนนี้ก็น่าจะเป็นสักประมาณห้านาทีที่แล้วนี่นะพี่น้องนะในคลิปที่มาดามหน่อยวิพากษ์วิจารณ์ในแวดวงหมอลำไอ้ที่บอกว่าเราแสดงความในใจของเราว่ากับการที่เราเห็นอะไรที่เป็นโซเชียลมีเดียนี่เราก็นำมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายแต่กับการที่ขยายของเราเนี่ยเอามาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยมันเป็นสไตล์เราที่เราเห็นอะไรก็ก็ตามในโลกนี้เป็นข่าว เราก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เราเป็นผู้ชมผู้ฟังแต่ขณะที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือเป็นสิทธิ์ของเรา แล้วก็เป็นความรู้สึกของเราที่เห็นแล้วเราก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์นั่นคือสิ่งที่ทำคลิปมาอยู่นี่สองปีครึ่งแล้วจะสามปีแล้วนะจ๊ะแล้วก็จัดพวกนี้ไอ้ไอ้พวกที่ไอ้ไอ้สมองหมาเป็นยักษ์คุยคุยพวกไอ้โรคจิตวิตฐานวิตฐานเนี่ยนะจ๊ะโอ้ยพูดเร็วมันจะบ่ทันเวลาอ่ะตอบอีมาธุรีแล้วกันวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ติดเตือนคนอื่นได้พูดให้กับคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ด้วยค่ะใช้สมองนิดนึงก็มึงนั่นแหละใช้สมองก่อนนะกับการที่มึงไปเขียนให้เขาเนี่ยกับการที่เขาทำช่องแล้วก็พูดวิพากษ์วิจารณ์อะไร ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงเข้ามาช่องฮักนัสสวีเดนนี่เขียนได้หมดทุกคนไม่มีคลิปไหนที่บอกว่าห้ามเขียนห้ามวิจารณ์ห้ามมาคอมเมนต์ไม่มีเขียนมาได้ทุกคนเขียนมาได้แต่ถ้าหมอแม่อ่านเจอหมอแม่เอามาตอบก็ฟังให้มันได้หน่อยก็แล้วกันคือในคลิปนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามเขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์แต่จะให้ไปถูกใจพวกมึงมึงปัญญาอ่อนพวกจิตวิปริตพวกนั้นโรคจิตบกพร่องอย่างพวกมึงนั่นน่ะมันก็ไม่ได้เพราะสไตล์เขา เขาเห็นอะไรเขาที่ไม่พอใจอะไรยังไงเขาก็พูดได้มันสไตล์เขาสไตล์ใครสไตล์มันถ้ามึงสวัสดีกราบสวัสดีแล้วก็ไปกราบนอบน้อมแล้วพูดจาเจ้าข้าเจ้าขาตลอดเวลาอยู่นั่นมันก็ไม่ใช่กรูแล้วมึงเข้าใจหรือเปล่าเออฉะนั้นพวกมึงนั่นแหละใช้สมองนิดนึงนะมึงอ่ะไปฉี่นี่แหละนี่เหตุการณ์นี่น่ะเหตุการณ์นี่ฉี่ก็พอมึงบ่ทันแล้วบ่นำแมนบ่ทันแตกมันบ่หรือมานางเขียนฟังยังบ่ทันได้จบหรือจังใดไปฟังให้มันจบก่อนว่าเขาพูดเรื่องอีหยังที่จะพาดพิงถึงจะว่าถึงจะอะไรเขาเขาก็บอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าสไตล์เขาหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์กรูมึงก็ได้จะเข้าใจนะอีหาอีปึกอีปทุรีอ่ะพอหอมปากหอมคออันที่สองทารานะตัวตัว T ตัว H ตัว A ตัว R ตัว อาระตัว A นี่นะทารานะผู้ชายผู้หญิงก็เป็นสังคมพ่อแม่แหละไอ้พวกพูดผีปีศาจนี่จริงๆแล้วก็ไม่อยากตอบตอบโต้ไอ้พวกที่บ่มีโปรไฟล์บ่มีหมูหมากาไก่เอาเอาหูผีสางนั่งใหม่มานี่จริงๆแล้วแต่มันเป็นงานถนัดอันนี้ก็ยังยืนยันนะอันนี้บ่เอิญว่าวิจารณ์วิเคราะห์แล้วเขาว่าว่าพื้นชาวบ้านบ้านคอยบอกว่าเสือกเรื่องของคนอื่นอยากน้ำเขาไปเบิดอหย่าง กูฟังมึงหน่อยนะอยู่ในโลกนี้คนที่เขาทำโซเชียลเนี่ยนะคนที่เขาทำโซเชียลนี่เขาพูดได้ทุกเรื่องทุกราวโดยเฉพาะโดยเฉพาะช่องที่มึงมาเขียนนี่นะมึงไปเช็คประวัติกูก่อนว่ากับการที่ตอบคอมเมนต์นี่เป็นอย่างไรถ้ากูอ่านเจอถ้าอ่านไม่เจอก็รอดไปอย่างที่ว่าถ้ากูอ่านเจอนี่กูก็เอาขึ้นมาตอบบนเวทีแบบนี้แหละมึงไปเช็คประวัติก่อนเอาง่ายๆตอบแบบโง่ๆให้มึงมึงจะได้หายโง่บ้างอะนะคะกับการที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนั้นแล้วส่วนที่เขาจะพูดเรื่องใครด่าใครอะไรอย่างไรถ้าไปพาดพิงถึงใครคนที่เป็นชื่อในนั้นมันพาดพิงอ่ะเขาก็สิมาตีปากกูเองก่อนนะบ่ต้องห่วงกูนะจ๊ะแต่ถ้าพูดถึงว่ากับการที่มือเขียนวิพากษ์วิจารณ์นี่เขียนคอมเมนต์ให้แม่นี่นะแม่ก็ฟังได้เขียนมาได้ไม่ได้บอกว่าห้ามเขียนแต่มึงก็ฟังกูตอบหน่อยก็แล้วกันนะคะเอิ้นบ่ว่าพื้นจะว่าพื้นหรือบ่ว่าพื้นหรือว่าอย่างมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาในช่องของเขา ช่องเขาก็เขียนอยู่แล้วฮักนะสวีเดนเขาบ่ได้เอาขดพ่อขดแม่มึงมานั่งขึ้นซ่องแล้วก็มาด่าหรือกูจะให้มึงเอาเอาให้กูเอากล้องไปตั้งกล้องอ่ะไว้ใต้เตียงที่มึงสีกันกับพ่อกับแม่มึงนั่นบอกพ่อแม่ก็ไผกับพ่อแม่ก็คนที่มันสีกันออกมามีมึงนั่นแหละมึงใส่กูไปอ่ากล้องไปตั้งตรงนั้นแล้วก็เอามาวิจารณ์บอกหรือจังใดมึงอยากให้แบบนั้นบอกอย่าลืมว่ามันเป็นงานถนัดนะเออเหตุการณ์นี้นะเช็คประวัติหม่อมแม่ก่อนก่อนที่จะมานั่งเขียนนั่นน่ะเอาบ่พื้นบ่วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์บ่บ่พื้นบ่หยังก็ตามมันเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าจะบอกว่าเสือกเรื่องของหยังก็เสือกได้ทุกเรื่องนั่นแหละเพราะว่าหม่อมแม่นี่ถ้าบอกว่าหม่อมแม่ขาเสือกขาเผือกหม่อมแม่ไม่โกรธไม่ได้เกลียดนะมันเป็นงานถนัดอีกล่ะโดยเฉพาะเสือกเรื่องของมึงที่มึงมีสีพอสีแม่มึงนั่นน่ะมันไอ้ไอ้ที่พ่อกับแม่มึงสีกันออกมาแล้วมึงประมาณแปดเก้าปีขึ้นมามีหีมีหมอยไอ้แงะนั่นน่ะนะคะฉะนั้นก็คือมีหมอยอ้อยเนาะอ้อยแงะออกมาแล้วมึงก็กลับขามึงเป็นผู้หญิงมึงก็กลับไปสีพ่อมึงนั่นน่ะถ้ามึงเป็นผู้ชายมึงก็กลับไปสีแม่มึงนั่นน่ะเอออันนั้นล่ะกูก็อยากเสือกคือกันแต่ถามว่ากูเสือกได้บ่กูก็อยากเสือกอยู่บอกโตตนมาที่ล่ะเดี๋ยวสิเซ็กอ่าเดี๋ยวสิออกอากาศแบบนี้ล่ะบ่เฮ็ดหยังดอกที่ออกอากาศดีละเพราะว่าขาเผือกตัวแม่เลยละเนี่ยนะฉะนั้นก็คือถ้าอยากให้เผือกให้เลยมึงก็เอาซื้อเอาตัวเอาตนมึงมาตัวถ้าจะพูดตามจริงอ่ะเสือกมาเขียนโง่ยกูอีกนั่นน่ะเออเฮ้ยหม่อมแม่นี่นะมันเป็นงานถนัดอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงนะมันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่เองเพราะว่าหม่อมแม่นี่ถนัดมากในพวกปราบสัมภเวสีปราบตั้งแต่คลิปแรกแล้วเปิดช่องมาสองปีครึ่งเนี่ยปราบแบบนี้ตั้งแต่นี่นะมันตายไปหมดแล้วพวกนั้นน่ะไม่เหลือแต่พวกมึงนี่แหละไอ้เนาะไอ้เนี่ยโผล่มาจากไหนนี่เออนะจ๊ะนะจ๊ะเฒ่าแล้วโอ้ อยู่เอ่อเขาไปขอเขาเจ้ากินแต่ย่ายเกิดมาเฒ่าถิ่มซื่อๆเฒ่าถิ่มกับโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะมึงอายุเท่าใดเฒ่าบ่เฒ่ามันก็บ่ได้เกี่ยวกันดอกอยู่ที่ว่ามึงอ่ะปัญญาอ่อนมึงบ่มีสมองเอ่อการที่มึงฟังไปว่าผู้ใดแด่ล่ะเออมึงไปคอมเมนต์ผู้ใดแน่ล่ะแต่ว่าคนอื่นเขาเป็นผู้ดีพ่อเขาคือสิบ่สนใจมึงดอกเตอืมแต่ว่าเผอิญมึงเขามาหาช่องกูนี่พอดีนะนี่กูตัวตอบคอมเมนต์ อันดับหนึ่งของโลกมึงเข้าใจบ่ล่ะเออฉะนั้นก็คือกับการที่ <coughs> กับการที่เข้ามาเขียนแบบนี้โอ้ยมันเหมาะพอดีไงมันเหมาะกับซ่องหม่อมแม่พอดีนะอ่ะเขียนมาอีกนะไม่ได้บอกว่าไม่ให้เขียนนะแต่ทนฟังหม่อมแม่ตอบหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าหม่อมแม่ถนัดมันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่นะแล้วก็ติ๋วติ๋วเองไม่ต้องมาเขียนบอกว่าหม่อมแม่ดิ้นตรงไหนที่มึงบอกว่ากูดิ้นล่ะจ้าติ๋วติ๋วเออกับการที่ออกมาพูดเนี่ยเขาแค่บอกว่ามาแสดงความคิดเห็นในพวกมึงเขียนมาแล้วก็มาตอบในพวกมึงขอมาต่างหากล่ะโดยเฉพาะแจกส่งตรงส่งตริงเนี่ยหม่อมแม่ถนัดมากเลยนะจ๊ะฉะนั้นก็คือเอาก็เข้ามาก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าหม่อมแม่อ่านเจอก็เอาขึ้นมาตอบนี่แหละตอบเฉยๆดอกไม่ได้มีอะไรนะจ๊ะพวกที่ขอมาก็เอ่อขอมาตอบไปก็เป็นปกติอยู่นะหม่อมแม่เป็นงานถนัดยืนยันนะ งานถนัดของหม่อมแม่ไงเออฉะนั้นก็คือรู้ไว้นะเออเช็คประวัตินิดนึงก่อนที่จะมาขอส่งตริงใครใครนั่นน่ะมันเป็นสิทธิ์ของเขาอันนี้ตอบตอบแบบให้ฟังแบบโง่ๆเขาทำช่องขึ้นมามันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาอยากพูดเขาอยากจาเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าเขาไปพูดพาดพิงใครคนที่อยู่ในชื่อที่ถูกพาดพิงอะไรยังไงเขาก็สิมาตีปากกูเองบ่ต้องห่วงห่วงหม่อมแม่เพราะว่าหม่อมแม่เนี่ย ชอบชอบในการแบบนี้ล่ะชอบพวกมึงนี่ล่ะวัดฝีปากกับพวกมึงนี่ล่ะแต่จริงๆแล้วนะ ไอ้คนที่ไม่มีโปรไฟล์ไม่มีไอ้ชื่อเสียงเรียงนามอะไรยังไงพูดผีปีศาจทั้งหลายเนี่ยนะหม่อมแม่ไม่ค่อยอยากตอแยเท่าไหร่นะเพราะว่าอะไรคะชื่อเสียงเรียงนามที่พอพอพอไปแม่พอกับแม่มึงสีกันออกมานั่นน่ะเออมันตั้งชื่อให้มึงอีหยังนั่นน่ะเออเอาชื่อจริงนามสกุลจริงมามันสิได้ตอบถูกตัวกันอยากเขียนว่าหม่อมแม่กันอยากวัดกับหม่อมแม่นี่น่ะหม่อมแม่รออยู่รออยู่นะจ๊ะรออยู่นะจ๊ะก็ มันเป็นงานถนัดเอางี้แล้วกันมันจะได้บ่ต้องค่าใจเง่ามันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่เอาจังซี่ก็แล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะโอเค อยากจะขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้ติดงานคงไม่ได้ขึ้นเวทีจริงๆแล้วไอ้พวกจัดพวกนี้น่าจะขึ้นเวทีสดนะพี่น้องนะเพราะเป็นงานถนัดจริงๆของหม่อมแม่นี่นะปราบแบบนี้มาตั้งแต่เปิดช่องเลยนะพี่น้องนะอันนี้บอกให้ทราบเดี๋ยวจะมาไม่ต้องมาดราม่าเขียนอีกบอกว่าเอาหาอยู่ในสื่อแล้วมึงจะให้เขาไม่ให้ให้เขาเขียนวิพากษ์วิจารณ์เลยเหรอตอบทุกคลิปนะกับการที่เป็นแบบนี้หม่อมแม่ไม่ได้เคยห้ามว่าใครห้ามเขียนเขียนมาได้ค่ะแต่ทนฟังหม่อมแม่ตอบกันแล้วกันตอบหน่อยก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของหม่อมแม่อันนี้ถือว่าชัดเจนชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่นะก็ขอบคุณขอบคุณขอโทษขออภัยพี่น้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนที่ติดตามทางช่อง หกหมื่น เมื่อวานยอดวิวขึ้นมาร้อยกว่าค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเมื่อวานยอดวิวเพิ่มขึ้นขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนก็ขออภัยในสิ่งที่ใช้วาจาไม่สุภาพมันใช้กับเป็นบางคนอย่างที่บอกมาดามหน่อยเองเป็นคนที่มีหลาย character อยู่ที่ว่าแต่ละ character จะออกมาพูดกับใครเรื่องไรเรื่องอะไรตอบใครเวลาไหนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ติดตามทางช่องแต่ก็มีหลอมแหลม ศูนย์ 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 ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองล่ะค่ะที่มาขอแบบนี้มันเป็นงานถนัดหม่อมแม่จริงๆขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายสวัสดีค่ะจะขึ้นเวทีอีกเมื่อทราบต้องการเขียนมาได้นะจ๊ะถ้าแม่อ่านเจอแม่จะตอบแบบนี้เหมือนเดิมล่ะค่ะนะคะฉะนั้นก็คืออายกพวกมายกยกกดพ่อกดแม่มึงมานำนะอีมัทุรีอี Thara อี Tiw บัก Thara หรือบักอะไรก็ของมันนั่นแหละชื่อ Thara ก็แล้วกันยกกดพ่อกดแม่มึงมานำนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆสวัสดีค่ะ